5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจาก Alex Mather นะฮะชื่อว่า 10 subtle things that make people respect you more นะฮะ10 ของเล็กๆ ที่ทำให้คนเนี่ย ใช้คำว่าให้ความนับถือคุณมากขึ้นแล้วกันนะครับ ข้อที่ 1 คือ ทำให้ภายนอกหรือว่าร่างกายของคุณเนี่ยดูดี เขาใช้คำว่า sharpen your physical appearance นะฮะ คือ เรื่องของภายนอกเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะต้องบอกว่าคนเรามีเวลาไม่เยอะในการตัดสินคนอื่น ว่าเราจะรู้สึกกับคนนี้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำภายนอกสิ่งที่เขา การดูแลตัวเองนะครับ การรักษารูปร่าง การแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ได้แปลว่าเราต้องอัดของแบรนด์เนมเข้าหัวจรดเท้านะอันนั้นอาจจะได้ผลกลับกันนะครับ แต่ว่าการดูแลเล็บให้เรียบร้อย การดูแลผมให้เรียบร้อยอยู่เสมอเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ มันเป็นความจริงอะนะฮะมันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับว่าคนเราตัดสินกันแบบนี้จริงๆหลายคนจะบอกโหทำไมมัน shallow แบบเนี้ย แต่นี่แหละนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ ข้อที่2นะครับ เขาบอกว่า stop always being available คือหยุดที่จะแบบ พร้อมว่างตลอดเวลานะฮะเช่นแบบว่า สมมุติว่าคุณส่งไลน์ไปหาใครแล้วก็ตอบตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาทำแบบนี้กับทุกคนเนี่ยนะ มันก็ดูเหมือนกับว่าเอ้ย แบบทำไม เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เขาไม่ค่อยมีอะไรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ข้อที่3ครับถ้าคุณอยากให้คนเคารพคุณเนี่ยให้พูดให้น้อยลง นะฮะคนเราส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะพูดมากเกินไปนะครับการพูดให้น้อยลงเนี่ยช่วยให้คุณเนี่ยคัดกรองคำพูดของคุณได้มากขึ้น นะฮะ ข้อที่4ครับ ในนี้เขาบอกว่า be relaxed and move slow ผมขอใช้คำว่าอย่าลกคือเราต้องสามารถที่จะควบคุม ร่างกายและการเคลื่อนไหวของเราให้อยู่ ในท่าที่มันใช้คำว่า ดูสง่างาม นะดูสง่างามนะครับ ข้อที่5นะครับอันนี้โหเป็นอันที่ผมพยายามฝึกมากๆเลยนะฮะเขาบอกว่าให้พูดช้าลงนิดหนึ่ง นะครับ เวลาผม พูดถ้าเกิดว่าไม่ได้อ่านสคริปต์หรืออะไรแบบนี้เนี่ยผมมีแนวโน้มจะพูดเร็วแล้วก็หมดแรงตอนปลายประโยคด้วย ผมต้องฝึกนะฮะต้องฝึกพูดช้าลงนิดนึงแล้วพูดให้ชัดมากขึ้นนะฮะผมชอบฟังช่องคุณฟาโรห์แล้วก็พยายามจะ พูดตามคงไม่ได้พูดชัดขนาดคุณฟาโรห์ได้แต่ว่าก็พยายามเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองที่ชอบพูดเร็วแล้วก็รัวเกินไปนะครับข้อที่5นะครับรู้จักขอบเขตของเราเอง แล้วก็ใช้มันด้วย นะครับคนที่เขาเรียกว่าเป็น people pleaser อ่ะคือคนที่อยากจะเอาใจทุกคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีขอบเขตของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่เราต้องมีขอบเขตเช่นสมมติไปออกงานแล้วกันนะครับแล้วเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยเราบอกว่าเอ้ยโอเค เราเวลาของเราคือ9โมงถึงเที่ยงสมมุตินะฮะ เวลาถึงเที่ยงแล้วเนี่ย นิสัยของคนไทยคือหยวนๆหน้าต่อหน่อยสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรแบบนี้เราจะต้องค่อนข้างจะ strict เรื่องนี้ ไม่งั้นคนเขาก็จะไม่คือถ้าเราไม่เคารพเวลาของตัวเราเองคนอื่นเขาก็ไม่เคารพเวลาของเรา นะครับไม่ได้หมายความว่าจะหยวนบ้างนิดหน่อยไม่ได้ต้องดูตามหน้าสถานการณ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับยอมตลอดเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีเส้นแบ่ง นะแล้วคนก็จะผมใช้คำว่าเอาเปรียบเรานะครับเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนและตัวเราเองก็ต้องเคารพ boundaries ของคนอื่นด้วยเช่นกันนะฮะเช่นต้องไปตรงเวลาต่างๆนาเหล่านี้นะครับ ข้อที่7นะครับ แต่งตัวให้ดีและเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ เรื่องนี้ผมก็ พูด หลายครั้งเหมือนกันนะว่า มันมีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในโลกนี้ที่คุณสามารถแต่งตัวแบบ อะไรก็ได้ในทุกสถานการณ์ได้จริงๆ แล้วก็คนก็ยังคงที่จะ เคารพคุณอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อยกเว้นแต่สำหรับ ปุถุชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการแต่งตัวดีอีกครั้งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าให้ถมแบรนด์เนมไปทั้งตัวนะครับแบบนั้นจะได้ผลตรงกันข้าม แต่งตัวดีคือเหมาะสมกับกาลเทศะ นะครับเหมาะสมกับกาลเทศะและสถานที่นะฮะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ข้อที่8นะฮะ หยุดที่จะพยายามทำให้ทุกคนประทับใจ นะครับไม่ต้องพยายามทำให้ทุกคนประทับใจมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็คุณจะเหนื่อยเสียแรงเปล่านะฮะ ข้อที่9นะครับมองตาคนอื่นเวลาพูดด้วย ข้อที่10นะครับเขาบอกว่าเวลาคุณนั่งลงนะฮะ ให้ พยายาม เวลานั่งลงเฉพาะในเก้าอี้เนี่ยนะฮะให้พยายามเอาตัวไปนั่งให้เต็ม เต็มก้นแล้วก็เขาใช้คำว่า take up a little bit more space คือ นั่งให้อกผายไหล่ผึ่งนั่งให้เหมือนเรานั่งอยู่บนเก้าอี้ แบบนี่คือเก้าอี้ของเราที่เป็นที่นั่งของเรานะฮะอันนี้คือคำว่า taking up a little bit more space นะครับอันนี้คือ10อย่างที่จะทำให้คนเนี่ยเคารพคุณมากขึ้นเป็นเรื่องเล็กๆนะฮะเรื่องเล็กๆ10อย่างที่จะทำให้คนเคารพคุณมากขึ้นนะครับอันที่1คือดูแลรักษาร่างกายของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพดีเสมอนะครับผมเผมเล็บต่างๆนานาพวกนี้นะครับข้อที่2นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง พร้อมสำหรับทุกคนเสมอพูดง่ายๆคือว่าไม่ต้องตอบไลน์อะไรตลอดเวลาทั้งวัน ให้กับทุกคนนะฮะอันที่3นะครับพูดให้น้อยลง4นะครับ เวลาเดินเหินต่างๆนานาเนี่ยใช้กิจวัตรในชีวิตประจำวันเนี่ยrelax แล้วก็ทำให้มันช้าลงนิดนึงนะฮะ5นะครับนอกจากพูดน้อยข้อ3แล้วเนี่ยข้อที่5คือพูดให้ช้าลงด้วย ข้อที่6นะครับมี เส้นแบ่ง นะมี boundaries ของเราเองว่าอะไรที่ทำอะไรที่ไม่ทำนะครับข้อที่7แต่งตัวให้เหมาะกับกาลเทศะนะครับ ข้อที่8นะฮะหยุดที่จะพยายามที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจ ข้อที่9มองตาเวลาพูดกับคนอื่นและข้อที่10นะครับเวลานั่งขอให้นั่งแบบอกผายไหล่ผึ่ง ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที